สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Bullion Brief กับผมธนงขันทองครับ นายเจฟบุลแลกนะครับผู้ก่อตั้ง Double Line Capital ออกมาแสดงความเห็นว่า Bitcoin ตอนนี้นะครับถูกมองว่าเป็น stimulus asset หมายความว่าเป็นทรัพย์สินที่จะได้รับแรงกระตุ้นนะครับ เนื่องจากว่าทางรัฐบาลสหรัฐจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับมาตราใหม่นะครับ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านนะครับเพื่อจะเยียวยาโควิด รวมทั้งนโยบายของทางด้านธนาคารกลางของสหรัฐจะดำเนินนโยบายดอกเบี้ยต่ำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีกต่อไปอีกเป็นระยะยาวนะครับทำให้เขาเปลี่ยน ความคิดเห็นนะครับจากการที่มองแนวโน้มว่าดอลลาร์จะอ่อนในอนาคตรวมทั้งราคาทองคำจะไปได้ดีตอนนี้ปรับตัวมาอยู่ตรงกลางๆนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา บิตคอยน์ทำราคาสูงสุดนะครับสถิติใหม่นะครับ ห้าหมื่นสองพัน กว่าเหรียญนะครับต่อหนึ่งบิตคอยน์ตั้งแต่ต้นปีมานะราคาของบิตคอยน์เพิ่มสูงขึ้น เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในช่วงปีกว่าที่ผ่านมาบิตคอยน์เป็นทรัพย์สินที่ทำราคาสูงมากที่สุดสูงกว่า asset class ใดๆนะครับทาง BlackRock เองนะครับฝ่ายผู้บริหารก็ออกมาแสดงความเห็นนะครับในเชิงสนับสนุน Bitcoin นะครับโดยกองทุนของ BlackRock มีสองกองทุนลงทุนใน Bitcoin Futures นะครับ Bank of New York Mellon นะครับออกมาแสดงความเห็นว่าจะมีการตั้งยูนิตพิเศษขึ้นมานะครับเพื่อที่จะบริหารเรื่อง Bitcoin นะครับรวมทั้งบริษัทอย่าง Mastercard PayPal นะครับซึ่งมีระบบชำระเงินของตัวเองนะครับจะมีการทำแพลตฟอร์มเพื่ออำนวยความสะดวกในการ ชำระเงินของ Bitcoin นะครับหลังจากที่ทาง Tesla เองนะครับบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับได้มีการประกาศว่าจะลงทุนหรือว่าได้มีการลงทุนใน Bitcoin ไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญนะครับสถาบันการเงินของ Wall Street ไม่ว่าจะเป็น เจ พี Morgan Goldman Sachs นะครับ Morgan Stanley นะครับแม้แต่ Deutsche Bank นะครับของทางด้านเยอรมันเองออกมาแสดงความเห็นนะครับในเชิงสนับสนุนหรือว่าให้ความสนใจในการลงทุนใน Bitcoin มากยิ่งขึ้นครับติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไว้ยัน Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe ใน YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ